بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องราวของความสำคัญของกุรอาน เมื่ออ่านแล้ว วาญิบต้องรู้ความหมาย ถึงเราตัฟซีรไม่ได้ไม่มีปัญหามีภาษาไทยแปลไว้ข้างล่างเพื่อเราจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในขณะที่ใช้ชีวิตอย่างเสเพพอดูความหมายของกุรอานแล้วอาจจะร้องไห้ก็ได้ นะ ฉะนั้นวะลายุมกินุลินมุสลิมีน เป็นไปไม่ได้ สำหรับคนที่เป็นมุสลิม อะไรล่ะครับ ไอ ยะดะอูกิตาบะร็อบบิฮิมบิดูนอายะฟฮะมูมาอานียะฮู เป็นไปไม่ได้ สำหรับคนที่เป็นมุสลิม การที่เขาจะทิ้งคัมภีร์ของพระเจ้าของเขา อ่านแล้วก็ปล่อยอ่านแล้วก็ปล่อยอ่านแล้วก็ปล่อยโดยที่เขาไม่เข้าใจความหมายของมัน ที่ผมได้กล่าวเมื่อกี้นี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า กิตาบน อันซัลนาฮูอิลัยกะ มุบารอกุนลิยัดดับบารูอายาติฮิ วะลิยะตะซักกะรอูลุลอัลบาบ แปลอีกครั้งหนึ่ง คัมภีร์คืออัลกุรอานนี่แหละครับ อัลลอฮ์บอกเราได้ประทานกุรอานเนี่ยไปยังเจ้า มุบารอกนมีแต่ความจำเริญพวกเขาเหล่านั้นจะได้ตึกตองอัลกุรอานของอัลลอฮ์ และผู้มีสติปัญญาเท่านั้นที่เขาจะใคร่ครวญ และพี่น้องจะเข้าใจอัลกุรอานอันนี้อย่างไร พี่น้องจะเข้าใจกุรอานอายานี้อย่างไร คนที่อ่านกุรอานและไม่ใคร่ครวญอัลกุรอานนั้นก็คือคนที่ไม่มีสติปัญญา ก็นี่ไง วะลียะตะซักกะรออูลุลอัลบาบ เพื่อผู้มีสติปัญญาจะได้ใคร่ครวญ ก็แปลให้ฟังชัดๆแสดงว่าอ่านกุรอานและโยนเข้าตู้อ่านกุรอานและโยนเข้าตู้อ่านกุรอานแล้วก็เก็บเนี่ย คุณไม่มีสติปัญญาเลย ที่จะตึกตองอัลกุรอานเมื่อไม่มีสติปัญญาในการที่จะตึกตองอัลกุรอาน มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับ ในการอ่าน พี่น้อง อ่านแล้วเนี่ย สวนทางกุรอาน อ่านแล้วไม่ปฏิบัติตามอัลกุรอาน ฉะนั้น วะซอฟัลลอฮุฮาซัลกุรอาน บิอันนะฮูมุบารอกุน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้คุณลักษณะ กุรอานอันนี้ นะครับบิอันนะฮูมุบารอกุนมีแต่ความจำเริญ มีแต่ความบารอกะห์ แต่อันนี้ อ่านเหมือนกันเอาอ่านบารอกะห์อ่านเอาความจำเริญก็เลยโยนไปอ่านให้กับคนตายในกุโบร์ด้วย และคนตายจะได้อะไรจากเราล่ะเราเองนะอ่านกุรอานแล้วก็สวนกุรอานเนี่ย ฮะอัลลอฮ์จะรับไหมที่เราอ่านให้คนตายในกุโบร์เราเองเนี่ยใช้กุรอานผิดที่ ใช้ปัญญาบ้างสิครับ บางคนเนี่ยอายุย่างเข้ามา70แล้ว ซูเราะห์อิคลาสแปลไม่ได้ก็ยังไม่รู้อีกว่าอิคลาสในซูเราะห์ไหน เมื่อซูเราะห์อิคลาสแปลไม่ได้ พี่น้องครับเขาจะเอาอัลกุรอานเนี่ยมารักษามาเยียวยาจิตใจได้อย่างไรพี่น้อง ฉะนั้น มุไอมุบารอกุนมิงกุลลินาฮียะติน สรุปว่า กุรอานเนี่ยมีความจำเริญทุกด้าน ด้านของการอ่านด้านของการปฏิบัติเรื่องของการที่จะเยียวยารักษาโรคดื้อรั้น กุรอานมีหมดเลยแค่ฟาติฮะห์ต้นเดียวเนี่ยพี่น้อง มันรักษาทุกโรคเลยนะ ฟาติฮะห์ต้นเดียวรักษาทุกโรค ให้เชื่อมั่นสิครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิมอัจญาวซี ท่านอยู่ที่นครมักกะห์ป่วยหนัก พี่น้องครับ ท่านอ่านฟาติฮะห์เนี่ย เป่าไปก่อนเลยน้ำซัมซัม นะครับ เป่าแล้วก็อ่านฟาติฮะห์ในน้ำซัมซัม เป่าแล้วก็อ่านฟาติฮะห์ในน้ำซัมซัม และท่านก็เอามาดื่ม ท่านหายโรคครับที่อยู่ที่นครมักกะห์ พี่น้อง เอาง่ายๆไอ้คำสวดที่ไม่ใช่อิสลามมันยังหายเลยสำหรับคนพุทธเขาใช้ใช่ไหมและของเรานี่มีหลักฐานยืนยันจากอัลกุรอานจากฟาติฮะห์ พี่น้องรู้ไหมว่าล่ะหลักฐานยืนยันตรงไหนว่าฟาติฮะห์รักษาโรคได้ อียากะนะอบุดูใช่หรือเปล่า ว่าอียากะนัสตะอีน เฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นเราขอเคารพภักดีสุญูดอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ ว่าอียากะนัสตะอีน สำหรับพระเจ้าเท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ เราไม่ได้คิดเลยเหรอ ที่อ่านกุรอานกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้พิจารณาและไม่ตรึกตรองหรอกเหรอ ไปดูสิครับคนที่อ่านกุรอานและไม่ดูความหมายเนี่ย แต่งตัวก็ผิดรูป ยังไงอ่ะ เขาเนี่ยเป็นสุนนะอย่างแรงกล้าไหมที่จะต้องเลี้ยง ถ้าคนไม่มีผมไม่ได้ตำหนิ ก็มีพี่น้องเราหลายคนเขาไม่ขึ้น มีเท่าไหร่ก็เลี้ยงเอาไว้ แต่ไปเลี้ยงหนวดนี่โอ้โหอย่างเฟิร์มเลย แต่สุนนะเนี่ยไม่เอาแต่สอนกุรอานอยู่พี่น้องทุกวันเนี่ย แล้วพี่น้องจะว่ายังไงก็คุยกันตรงๆแบบนี้แหละพี่น้องจะได้เก็บเอาไปคิดไอ้ความดื้อด้านกับอัลเลาะห์มันจะได้เบาลงมาก พี่น้อง ฉะนั้น วะซาลิกะมินญิฮะติตติลาวะที่ว่าเจริญจำเริญนั่นคือทางด้านทางการอ่าน วัตตะอับ บุดีบิฮีและทางด้านการเคารพภักดีทางด้านอิบาดะห์ วะมินญิฮะติศลาฮิลกอล และทางด้านในการที่จะปรับปรุงจิตใจ พี่น้องครับ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็คือบุคคลที่มีทรัพย์สมบัติไม่เคยบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์เลย พอบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาเหมือนกับ New TM ที่เป็นหนี้เป็นสินกับหอพักนักเรียนอีกหลายล้าน พี่น้องมีก็พี่น้องช่วยมาบริจาคมา พอบริจาคแล้วเนี่ย ใจของคนที่บริจาคเนี่ยเป็นหัวใจของคนที่เมตตาสงสารคนอื่นทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง พอหัวใจเราไม่มีการอิจฉาริษยาไม่มีการดูถูกคนอื่นเนี่ยหัวใจมันก็สบาย พอหัวใจสบายเนี่ยมันจะป่วยยังไงล่ะ ทีนี้คนที่ไม่เคยหยิบยื่นไม่เคยช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนา ก็ป่วยครับ พี่น้องและคนเหล่านี้ป่วยเนี่ยเขาจะอดทนไหม พี่น้อง คนที่ไม่เคยบริจาคเลยนะ ไม่เคยสนใจในเรื่องราวของศาสนานะ เวลาเขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาจะอดทนไหมมีน้ำซ้ำตำหนิอัลลอฮ์ด่าอัลลอฮ์ด้วย เขาไม่ได้ด่าอัลลอฮ์โดยตรงหรอกครับเขาไม่ได้ตำหนิอัลลอฮ์โดยตรงหรอกครับเขาตำหนิความร้อน ตำหนิความหนาวตำหนิฝน ตำหนิ ข้าวของที่มันแพง ตำหนิผลไม้ไม่ออกดอกออกผลนี่ก็คือการตำหนิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับหลายด้านนะกุรอานเนี่ยว่า ซอลาฮิลอามัน ปรับปรุงในเรื่องของอามันของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น วะกานะกุลุกุฮุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลกุรอาน ปรากฏว่า คุลุก มารยาทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็คือกุรอานไง ว่าฮุวะ อักมะลุนนัสคุลุกอน และนบีนั้นเป็นคนที่ มารยาทอันสูงส่ง มารยาทอันสูงส่ง นะฟะวัลลอฮิ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ มาอับบารอกะฮาซัลกุรอาน กุรอานนี้ยังมีความจำเริญอยู่ ยังไงล่ะครับ ฟะลัมมากานันมุสลิมูนะ ยะมะลูนบิฮิซอฮิรอนวะบาตินอนซิรรันวะอาลานัน อะกีดะตันวะอามัลันคุลุกอนวะอะดะบัน กุรอานนี้ ยังมีความจำเริญอยู่เหมือนตั้งแต่ถูกประทานลงมาเลย เมื่อว่า มุสลิมนั้นได้เอามาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ทั้งภายนอก ทั้งภายใน ซิรรันวะอาลาวะอาลานัน ทั้งเร้นลับและก็ทั้งเปิดเผย อากีดะตันวะอามาลัน ทั้งอะกีดะห์ที่แปลว่าข้อผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์และการนำมาซึ่งการปฏิบัติ คูลูกอนวะอาดะบันทั้งมารยาท ที่ดีงาม นิสัยใจคอที่ดีงาม นาลูบีบารอกาติฮาวาซาดุลอาลัม ถ้ามุสลิมนำทั้งหมดนี้มาปฏิบัติแล้วแล้วก็เขาก็จะได้มาซึ่งบารอกะห์และกลายเป็นคนที่เป็นแกนนำของโลกดุนยา วะญาฮะดูบิฮีอาดาอัลลอฮ์ และเขาก็จะต้องเป็นบุคคลที่ ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์ ถ้า 7-8 อย่างที่ผมได้บอกมาเมื่อกี้ มุสลิมก็จะเป็นแกนนำของโลกดุนยานี้ เหมือนกับ ในยุคของท่านนบี และบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ ได้เคยยกกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ชาวโลกได้เห็นมาแล้ว อินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.